อันนี้ เท่าไหร่วะสองหมื่นสองเก้าพัน ถ้าอันนี้เท่าไหร่
แปดสิบแปดต่อไมล์
เออเท่ากันเว้ย สองแท้งราคาเดียวกันนะ
อ่างั้นเอาแท้งเดียวดีกว่าสองแท้งกลับยากครับอะ
ป่าไปถึงมันมีบนกับล่างอ่ะ มันราคาเดียวกัน
อ๋อ
น้ำหนักห้าหมื่นหกอ้าวเกินอยู่อันนี้เป็นเฮฟวี่ป่ะ อ๋อแต่มันไม่ได้เตือน
ยี่ห้ามันยี่ห้า
เออว่ะแต่มันไม่ได้เตือนนะเอ้ยปกติห้าห้าสักอ่าห้าห้าหมื่นห้าพันปอนด์อ่ะมันก็เตือนนะ แต่ทำไมรอบนี้ห้าหมื่นหกมันไม่เตือนวะ แปลก
เหมือนเห็น เอ ไอ วับวับ
เออ มันนับยังไงของมัน เอออันนั้นมี ตะกล้องด้วยนะ ถ่ายรูป มาดริดฟุตบอลสเตเดียมโอ้โน่นสนามมาดริด ถ่ายไปหนึ่งที
ไหนอยู่ไหนเลย
เนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าผมเนี่ยด้านหลังบริษัทเห็นไหมมันจะมีกล้องอันหนึ่ง ยิงไปเลย
วัดจุด
ยิงยาวไป
ทำงานกัน
โอ้สนามโคตรไกล
เออ
อยู่นู่นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่ยิงแต่ยิงไปได้นะถึง โอเควิ่งอันนี้ ตรงนี้คือยังยังไม่เคยวิ่งกันเลยฮะเส้นนี้เทาฮะ
ใช่
เออ
ใช่ครับผมยังไม่เคยมาวิ่งครับ
เออเออดีดีดี
ตั้งแต่ผมซื้อแบบนี้มาแทบจะไม่ค่อยได้มา
โอ้โห ต้องเล่นในคุ้มคุ้มๆหน่อยอย่างนี้ แมปเก่านี่วิ่งจนกระดาษขาดแล้ว
อืม
สตรีมจะลดคนก็หาย
อืม จัดไป
อืมงงไปละ ดีกว่าดีกว่ารถรถทัวร์ รถทัวร์ไปไวกว่านี้ไม่ได้
<laughs> เออมันมันเลี้ยวง่ายกว่ารถทัวร์เยอะ แต่รถแต่รถทัวร์คนขับไม่ไม่ต้องสอบใบขับขี่เยอะขนาดนั้นนะ รถบรรทุกนี่
อืม
สอบหลายใบกว่า
เออ ไปผิดทางเปล่าวะ
ฮะ
มันต้องออกข้างนอกมั้ง
ถอยได้ไหม
โหรถคันนี้มันก็ช้าเกิน
อืม
ต้องออกขวาก่อน
ถูกไหมเดี๋ยวจะวิ่งไปนู่นด้วยเดี๋ยวจะถอย ถอยได้ไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกั้นทางให้
ไม่ได้ ผมคิดว่าต้องเข้าข้างในก็ไม่ได้ ผมเห็นเนี่ย
อืม
ใช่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 เนี่ย
<coughs> นี่ ผมปิดหมดละ ปิดทุกเลนแล้วตอนนี้ เหลือไหลทางนะที่ไม่ได้ปิด <laughs>
เอไอน่าจะไม่วิ่งหลายทางหรอก
เออ เฮ้ยได้แม่งหลุดหลุดไปคันหนึ่งอ๋อมันเห็นคุณคุณอ่ะคุณคุณอนุทินวิ่งมาได้ได้มันก็เลยไปละเออ เห็นวิ่งไปละ
เออ
เอ ไอ มันฉลาดรอเหมือนกัน ป้ายพร้อม ปล่อยรถได้ วิ่งก่อน
วิ่งไปเล่นนู้นสองร้อยเจ็ดสิบไมล์
อ๋อเลนนู้นอ่ะ
เออ
เอาเพิ่มเพิ่มไปอีก อีกสามสิบไมล์
มันเกินมาประมาณยี่สิบยี่สิบไมล์
เออ
ยี่สิบไมล์หรือสามสิบไมล์
เอาไปกลับรถ
เกิน
เฮ้ย
กลับรถวนมา
เกินไปสามสิบไมล์
ไปมันไม่ไปล่ะ
เอา
รถเราเป็นไร
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เอาแล้วเกียร์พังไปละ
รถเสียก็ ใส่เกียร์ผิดเปล่า
ไม่ผิดมัน ผมเหยียบคลัตช์ไว้อะ
เล่นในพวงมาลัยเหรอครับ
ใช่ใช่
เหยียบคลัตช์ไว้
เออ
เรียบร้อยเลย
เออนำไปนำไป งงว่ะ ไม่เคยมาก็งง
อืม
ไปเลยน้อง
ซ้ายว่าง ของเกียร์ของ อี ยู นี่มัน มันน้อยกว่านะแต่ว่าเครื่องมันแรงกว่าแปลกมากมัน ไม่ทำสิบแปดเกียร์บ้างอะ
อืม ใช่
ว่าที่เหยียบเท่าไหร่อะแซงได้แซงเลยนะ
เหยียดมาเหยียดเจ็ดสิบครับ มันเป็นพวงมาลัยมันคุมง่ายหน่อย
เออ เอ ไอ แม่งเบรก
อือหือเข้าเลนออกเลนเลยเนาะ
ไงครับ
จะไปเลนไหนอะ
เดี๋ยวนำให้นี่ นำปุ๊บตูมแน่นอนรอบนี้
เออ
แน่นอนอะผมเรียบร้อย
จะคว่ำมาดิ
แม่งพอจะแซงปุ๊บแม่งโค้งพอดี <laughs> เข้าโค้งพอดี โอ้โห
หักหลบก็ไม่ทัน
จังหวะไม่ดีครับคือความเร็วที่เมื่อกี้แซงไปอ่ะแม่งเป็นความเร็วที่หลุดหลุดเป๊ะเลยนะหลุดโค้งเป๊ะเลย
มาเร็วแล้วนะ
เออ
เออ เปลี่ยนเลนให้แล้ว
ขวาไปเลยครับ
อุ้ยแล้วอะไรอ่ะข้างหน้าคืออะไรเนี่ยหลบนะระวังนะเบาๆนะมันจอดอ่ะจอดนิ่งเลยอ่ะ
ข้างหน้าจอดจอด ข้างหน้าจอด
เออ
ดูดีรถไอจอดเฉย
<laughs>
อยู่ดีๆก็จอดจอดดูโทรศัพท์มั้ง
นึกว่ามันขับช้าตอนแรกนึกว่ามันขับช้าที่ไหนจอด
จอดคุย
เออ
จอดโทรหาเมียรถพัง
จอดเฉยจอดแล้วไม่เปิดไฟด้วย
เมียโทรหาไม่ทันได้เปิดมั้งรถชนไม่เป็นไรกูเมียอย่างเดียว
เออรับสายก่อนนะ
ซ้ายนะครับระวังซ้าย
นั่นแหละ
S I N G J O N Z A Nature หวัดดีฮะ
อ่าสวัสดีฮะรถเราแม่งแต่เบาซะด้วย เอ ไอ ไม่ค่อยหลบให้นะแต่เบาอันนี้มาวิ่งสเปนนะสเปนไป
ใส่แต่ลม
เออปลายทางแล้วเนี่ยเมอร์เซียเมอร์เซียนี่มันของก็ของสเปนอีกอะ
โอ้ย
ประเทศสเปน
คนเมามั้งเข้าเลนออกเลน
อ๋อ
<laughs> เข้าเข้าซ้ายเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าขวาอย่างดีเลย เอ ไอ
ไปขวา
คนเมา
ต้องตบแต่ไล่ไปทีนึง
ปิดเลย
ให้มันตื่นหน่อยโหนี้สองทุ่มครึ่งนะสว่างอยู่เลยนะ
อืมจะไม่มีกลางคืนมั้ง
ไหน <laughs> ท้องฟ้าสว่างจัด
เบาๆนะพี่ รถช้าเลนนี้ช้ามากแซงหน้าไปก่อนเลย
ไปได้เลยครับ
แต่มันเลนกลางมันเป็นตรงแยกอะมันจะช้าหน่อย
เบาๆพี่เบา
อืมเฮ้ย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 หลัดอีกแล้ว
ๆเรียบร้อย
อืมพวกมึงอืม
<laughs> อุ้ยโหแม่งจะออกก็ออกเลยอะรถเพิ่งชนเมื่อกี้
อืม เฮ้ยโอ้โห เอ ไอ <laughs> ตบเลยอะ เอไอปาด
เต็มทุก เต็มทุกเลนเลยตอนนี้
เอ ไอ สายปาดวะ
เออ เลนซ้ายว่างตอนนี้อ๋อตรงแยกว่ะ มันก็เลยช้าหน่อยแยกเกิน แยกเยอะเกินไปมั้ง
เฮ้อ สามทุ่มนะสามทุ่มเริ่มคึมๆนิดหน่อยอะแต่พระอาทิตย์อยู่ข้างหลัง
อืม
คือเหมือนฝนจะตกก็ได้
เออ อันนี้มันเหมือน
อ่าข้างหน้าข้างหน้า
เหมือนฝนจะตกมากกว่า
ข้างหน้าออกพอ
อือหือหรือว่าขับเรือเขาเนี่ย เหมือนซัดสาดไปตามคลื่น คลื่นซัดสาด
ไปขับรถจริงๆครับอย่างนั้นอาจจะคว่ำก็ได้นะ
โยกเหลือเกิน
ไปไปยังไม่ถึงไม่ไม่ถึงกิโลมั้งอาจจะคว่ำแล้ว
เออ <laughs> พอดีร้านร้านซ่อมเขาน็อตหมดพอดี ใส่ไม่มาน็อตไม่ครบ
เลนขวาติดตลอดเลย ตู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 
อ๋อสิงห์สิงห์จอมซ่านี่คุณสิงห์นี่มา สเปนสเปน
ผมเข้าโค้งร้อยสามสิบ
โอ้โค้งนี้ลึกนะ
<laughs>
วันนี้เหยียบเจ็ดสิบหกตลอดเลย
พระอาทิตย์ไม่ตกเลยข้างหลังนี่ยังอย่างอย่างจ้า
อืม
สามทุ่มครึ่งเลยข้างหลังอะหู
ข้างหน้ารถติดสองเลนนะพี่เบาๆนะ
อุ้ย
ผมออกซ้ายก่อน
สองเลน สองเลนนี่คือต้อง ออก
S I N G J O M S A N
ชะลอไว้ก็ได้พี่แต่เลนซ้ายน่าจะโล่งละครับผม
ใช่ฮะ
โอเค
ทำรอบก่อน
นี่คือถนนสเปน
อืม ถนนใหญ่มีแค่สองเลนเอง
อืม อืม ถนนแคบเออแต่สเปนรู้สึกไอ้วงวงเวียนมันเยอะนะสเปนเนี่ย
ใช่
เคยมีบางเมืองอาจจะได้ว่าแบบกว่าจะออกจากเมืองมันได้ต้องใช้ห้าห้าวงเวียนอะวงเวียนห้าอันอะ <laughs> กว่าจะออกมาได้จากประแจแดงเนี่ยนะ
อืม อืม ใช่ คือเก่าผมก็วิ่งสเปนเท่านั้นแหละแต่ดูโปรไฟล์นี้นี่เดี่ยวสีไม่แทบได้วิ่งเท่าไหร่
อืม สเปน เออ เห็นมีตู้ซัมมอนอยู่เมื่อกี้
สิบหก
ภาพลวงตา
สิบหกไมล์สิบห้าไมล์ออกขวา
โอ้ใกล้ถึงแล้วครับยี่สิบห้าไมล์จะถึงแล้วครับ
อ่าที่ สิบห้าสิบหกไมล์ขวา
อ๋อ โอ้โหสุดยอด
รอแล้วพี่ชะลอชะลอ
เออ ไอ้เหี้ย
เราต้องออกเลนขวาชะลอ
ขวาครับใช่ครับ ชะลอชะลอ
โอ้โห พยาบาลรถพยาบาลวิ่งอีกแล้ว
นี่มาแล้ว ถึงเวลาแล้ว
<laughs>
ที่สี่ไมล์ก็ออกขวาอีกครับ สี่ไมล์ห้าไมล์
รถพยาบาลขวัญใจเด็กแว้นเลยนะ
อืม
เทวดาตัวน้อย
อืม
รอดแล้วอะไรเงี้ย
ขับไปเลยน้องรถเก๋งเอง ขับช้าขนาดนี้ เหยียบไม่ถึงสิบก็ กระตุกแล้วนะ โอ้โห กูเลี้ยวมันก็เลี้ยวอีก
อืม ดูสิวงเวียนเยอะไหมนั่นโอ้โหวงเวียนอื้อเลยแหละ <laughs> มินิแมปว่าวงเวียนเยอะ สเปนนี่เจ้าพ่อแห่งวงวงเวียน แต่มันก็แยกมันน้อยนะถ้าวงเวียนเยอะแสดงว่าแยกน้อย มันจะเป็นวงเวียนแทนไงไม่ต้องมีไฟแดง
อืม
อ่า
แต่ถ้าเราเข้าวงเวียนไม่เป็นนี่ก็ชนตลอดนะ
อ๋อ
โอ้โห โหยหวนจัดเสียงรถ
มา มาอีกสองสำคัญเนี่ย ขวัญใจเด็กแว้น
เต็มไปหมด กี่คันแล้วสามสี่คันแล้วหรือเปล่า
เออน่าน่าจะสามคันแล้วเนี่ย อุ้ยไม่เหรอ
มาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห โหเราน่ะ
ทั้งแก๊งเลยมั้งเนี่ย
อุบัติเหตุใหญ่แน่เลย
เออ
ไว้ตรงไหน ตรงนี้อ่ะ โอ้แคบจัง
<laughs> จะมีบริษัทแปลกๆไหม
ที่ข้างในโกดังเปิดไว้ด้วยอะโคตรเท่
โอ้
อืม
ถอยเข้าโกดังเลย
อืม
เจ๋ง เออเปิดประตู รอรับเลย คำถามคือทำไมต้องเอา ไอ้ยาทักไอ้ฟอกลิฟต์มาจอดเนี่ยทุกครั้ง ทำไมมันต้องมาจอดบนเลนของรถบรรทุก
เออถึงขนาดนี้แล้วทำไมมันยังไม่ง่วง
คาราบาเรีย คาบาเลเรีย เป็นรูปยูนิคอร์นว่ะ คาบาเลเรีย
กับบาเลเรีย
ชวาบ
กับบาเลเรียกับบาเลเรีย
เออ
มาอีกแล้วเหรอ
เออใหม่แล้ววะ
<laughs>
ขวัญใจเด็กแว้น
เออหรือกำลังกลับนะ
อืมที่โรงพยาบาลไม่ไม่เหลือไม่เหลือสักอันแล้วมั้ง
อืม สงสัยหลายคันเว้ย
ปวดจับ
คันแรกจะไม่พอนะ
คนตายเยอะนะ
เออ
อืม
หลายคันเหลือเกิน งานใหญ่อะ มืดมืด ดึกดึกดื่นดื่นนี่มันเหยียบได้เร็วไงอุบัติเหตุก็เลยเยอะ ถ้ารถมันติดกันหมดมันก็ไม่รู้จะชนอะไรนะ เหยียบไม่ได้ แจม